สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ผู้เล่นใหม่เข้าเกมไม่ได้ ในแบบต่างๆนะฮะ ก็คือมันจะไม่ได้มีเคสเดียวที่ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้ มันจะมีหลายสาเหตุครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในแต่ละสาเหตุเท่าที่ผมพอจะทราบนะฮะ ผมก็ไปรวบรวมมาว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง เวลาเข้าเกมไม่ได้แล้วมันขึ้น pop-up แจ้งเตือนมาว่าแบบนี้แบบนี้เนี่ย คือหมายถึงว่าเราต้องเราต้องทำยังไง เราจะเข้าเกมได้ไหม แบบแก้ปัญหายังไงเบื้องต้นนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเริ่มไปที่เคสแรกนะครับ อันหน้าปกนี่เลย ถ้าใครเข้าเกมแล้วขึ้นหน้าต่างแบบเนี้ยที่ว่าจะมีตัวเลขเหมือนนับถอยหลังอะเห็นเลข สอง สี่ หก เก้า ไหมฮะ ตัวนั้นจะเป็นคิวครับ ใครที่ขึ้นแบบนี้หมายความว่าณตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์คนที่ออนไลน์อยู่อะเยอะมาก ถ้าจะออนไลน์เข้าไปเราต้องต่อคิวเข้าไป วิธีการจัดการกับปัญหาเนี้ยมี สอง อย่างนะฮะ ก็คือก็รอครับ วิธีแรกรอไม่ต้องเสียอะไร รอให้เลข สอง สี่ หก เก้า เนี่ยนับถอยหลังจนเหลือศูนย์นั่นก็คือคิวของเรา เราจะได้เข้าเล่นปกติฮะ แต่บางคนก็รอ สี่ ห้าพัน อะไรก็แล้วแต่นะ มันแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วง peak time ของแต่ละวันว่าตอนนั้นอ่ะคน on เท่าไหร่ แต่ว่ามีวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งก็คือ get premium ฮะ เห็นรูปมงกุฎปุ่มที่สอง สองปุ่มครับ มี get premium กับ close close ก็คือเหมือนปิดปิดเกมอะไรเงี้ยครับ แต่ get premium นั่นคือหมายความว่าเราซื้อ premium กับตัวเกม จะซื้อด้วยเงินก็ได้เงินในเกมนะฮะ หรือว่าเงินจริงๆก็ได้ ตัดบัตรอ่าเติม True Money อะไรก็คือที่เราจะทำได้นะฮะ ก็คือเหมือนกับซื้อพรีเมียมให้เขา ถ้าเรามีพรีเมียมปุ๊บ มันจะลัดคิวให้เราเข้าได้เลย ไม่ต้องรอ แต่ก็ไม่แน่นะบางวันถ้าคนมันเยอะมากจริงๆ อาจจะก็อาจจะต้องมีต้องรอเหมือนกัน แต่ว่าจะไวกว่าแบบไม่มีพรีเมียมแน่นอน อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา สอง อย่างสำหรับปัญหาที่เราต้องรอคิวนะฮะ ครับผม ต่อไปปัญหาต่อไปนะฮะ อันนี้ อ่ะ โอเค ใครขึ้นแบบนี้นะ อ่า เท่าที่ผมอ่านอ่ะ มัน มันบอกว่าเวอร์ชันของ Client ที่เราที่อยู่ในเครื่องเราอ่ะ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ตรงกับ Client ของเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยครับ ก็คืออันนี้มันมีปัญหาของการอัปเดต ปัญหาของการลงเกมอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องไปลองหาวิธีการหาตัว Launcher หรือว่าอัปเดตใหม่ อัปเดต patch ใหม่ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องลบลงใหม่ มันไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่แน่นอน บางคนก็ลบลงใหม่แล้วก็ไม่หาย บางคนลบลงใหม่ก็หาย คือแต่ละเคสมันจะแก้ปัญหาได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าไอตัวไฟล์ที่มันมีปัญหาแต่ละเครื่องแต่ละคนอ่ะก็ไม่เหมือนกัน อันนี้คือผมจะระบุเจาะจงไม่ได้ว่าเออต้องทำยังไงทำยังไง เออเคสมันจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ เท่าที่ผมอ่านมานะ ดังนั้นอ่ะคือผมก็บอกแค่สาเหตุเฉยๆว่าตัวนี้มันมีปัญหาจากตัว client มันฮะ ก็คือเราก็แค่ไปโหลดใหม่ ลงใหม่ หรือว่าหาวิธีการอัปเดต patch ใหม่ ก็ลองไปแก้ปัญหาดู ต่อไปวิธีที่สองขึ้นแบบนี้นะฮะ ใครที่ pop-up ขึ้นมาแบบนี้แล้วเข้าเกมไม่ได้ หมายความว่าเรา login เกมของเราเนี่ยในเครื่องใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆนะฮะ จากที่เคยเล่นมาก่อนที่เครื่องไหนก็ตามอ่ะ พอเราไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ปุ๊บ มันต้องการให้เรายืนยันว่าเออเราเป็นเจ้าของ ไอ ดี จริงไหม เราเป็นเจ้าของอีเมลจริงหรือเปล่า ด้วยการมันจะส่งโค้ดอะไปที่อีเมลเราเนี่ย security code อะครับ อีเมลที่ผมแบบอ่าวงไว้ครับ มันจะส่งไปที่อีเมลนั้น ก็คือเป็นเมลที่ใช้สมัครเกม ก็ให้เราไปเปิดเมล แล้วก็ดูอีเมลที่ Albion ส่งมาครับ เข้าไปมันจะมีรหัสเป็นโค้ดอะก็ก๊อปมาใส่ช่องมาวางที่ช่องแล้วก็กดตกลงเล่นต่อได้ ไม่มีปัญหาอันนี้แก้ง่ายครับ แต่บางคนที่บอกว่าไม่เห็นจะมีเมลส่งเข้ามาเลยอะไรเงี้ยผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าปกติแล้วของผมนะคือส่งมาปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่คนที่ไม่ส่งมาให้ลองเช็คดีๆว่าเป็นเมลที่ใช้ตรงกันไหมเออบางทีแบบบางคนมีหลายเมลทำให้แบบสับสนได้ไงเออให้เช็คก่อนว่าเมลตรงกันไหมสองคือให้ลองดูในเมลขยะ บางทีมันอาจจะหล่นไปตรงนั้นก็ได้ ก็คือเอาโค้ดมาใส่แล้วก็กดตกลงใส่ช่องแดงๆครับโอเค ก็เดี๋ยวเราไปปัญหาต่อไปนะครับอ่าปัญหานี้มันจะเกิดจากสองสาเหตุนะ เท่าที่ผมอ่านมา ก็คือหนึ่งอ่ะปัญหาจากตัวเซิร์ฟเวอร์เองโดยตรง บางทีคนเล่นเยอะมากๆ แล้วเซิร์ฟมันล่มเซิร์ฟระเบิดอะไรเงี้ยครับทุกคนก็จะหลุดมาแล้วก็ขึ้นมาหน้านี้ ให้ลองมาสังเกตใน community Facebook ว่าทุกคนนะหลุดเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเป็นเหมือนกันก็ชัดเจนนะฮะแบบเซิร์ฟระเบิดเราทำได้แค่รอ แต่ว่าอีกปัญหาคือเป็นจากทางเราครับ เช่นเน็ตเราไม่เสถียรเน็ตไม่ดี ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็เน็ตตัดหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้หลุดเกมออกมา ก็คือให้เราเช็คอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็เป็นที่แบบผู้ให้บริการ บางทีผมเคยเป็นนะเหมือนเซิร์ฟเก่าๆอ่ะ บางคนใช้เน็ตเจ้าหนึ่งอ่ะไม่เป็นอะไร แต่ผมใช้เน็ตอีกเจ้าหนึ่ง เพื่อนๆที่ใช้เน็ตเจ้าเนี้ยเป็นเหมือนกันหมดเลย บางทีอ่ะคนอื่นเล่นได้ก็มี เราก็งงเฮ้ยทำไมเราเล่นไม่ได้ เน็ตก็ใช้ได้ปกติ แต่ว่ามันเป็นที่แบบต้นทางเน็ตขาออกนอกประเทศมีปัญหา มันก็เข้าไม่ได้ ก็คือหลักๆอ่ะไอ้เคสอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เราก็แค่ต้องรอรอให้เซิร์ฟเวอร์มันหายระเบิดให้ให้ dev มันแก้ปัญหากันกันไปให้หรือไม่ก็ถ้ามันเป็นที่เน็ตเราเป็นที่เครือข่ายของเราเนี่ยเราก็แค่ต้องรอโทรไปแบบ call center ก็ได้ว่าเออเนี่ยมีมีปัญหาไหมให้ให้เขาลองรีสัญญาณให้อะไรเงี้ยครับแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนถ้าไม่ได้ยังไงก็คือยังไงต้องรอครับเพราะเราทำอะไรไม่ได้โอเคนะฮะส่วนอ่าโอเคต่อไปปัญหานี้นะ คนที่ขึ้นอ่า pop-up แบบเนี้ยอ่าผมจะบอกเลยว่าคล้ายๆกับปัญหาที่แล้ว มันเชื่อมต่อเซิร์ฟกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ มีก็ก็มี สองอย่างว่าเซิร์ฟมีปัญหากับอินเทอร์เน็ตเราเออคล้ายๆกัน เบื้องต้นเราอาจจะลองออกเข้าใหม่ ลองปิดเกม restart เครื่อง ลองรีเน็ตเช็คสัญญาณอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ลองเช็คใน community ดู ถ้ามันมันสุดทางตันแล้วไม่ได้ก็แค่ต้องรอฮะเออมันผมก็ไม่มีคำแนะนำนอกจากนี้ เพราะว่าเวลาผมเป็นอ่ะ ผมก็แค่ถามเพื่อนๆใน Discord ถามในกลุ่ม community ว่าเป็นกันไหม ถ้าไม่ไม่มีใครเป็นเลยผมก็แค่ได้แค่แบบโทรหาแบบ call center ของให้บริการเน็ตเน็ตนะฮะ แล้วก็ให้เขารีสัญญาณให้ไม่หายมันก็เออรอตอนเช้าบางทีมันก็หายเอง อ่า มันก็หาสาเหตุหลักๆจริงๆไม่ได้อยู่ดี โอเค ไปปัญหาต่อไปนะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะ แสดงว่าเซิร์ฟปิด maintenance นะก็คือมันจะปิดอย่างเงี้ยทุกวัน ในส่วนของเซิร์ฟเอเชียนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงหกโมงเช้ามั้งอ่าโดยเฉลี่ยแล้วก็จะปิดเซิร์ฟประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอะครับ แต่ละวันมันจะปิดเปิดไม่เท่ากัน มันจะไม่มีแบบตารางเวลาเป๊ะๆของแต่ละวันนะ ก็ใครขึ้นอย่างนี้ก็แค่ต้องรอครับ ต่อไป โอเค ใครที่เล่นในส่วนใหญ่และคนที่เจอปัญหาเนี่ยจะเล่นในมือถือจะเล่นใน iPad พวกนี้ครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าตอนที่เราลงเกมหรือว่าโหลด patch อะความจำเครื่องของเรามีไม่พอ เราต้องออกไปลบแอป ลบรูป ลบอะไรก็ตามของเราก็ออกไปก่อน เพื่อให้มีพื้นที่พอในการดาวน์โหลด patch แล้วค่อยสลับจอมาแล้วกด R retry นะครับ ให้ลองใหม่อ่ะโอเค ถ้าพอมันขึ้นปัญหาอย่างเงี้ยที่ผมเคยแก้ปัญหานะ ผมจะแก้แบบว่าอ่ามันผมไม่รู้ปัญหาของมันเองจริงๆว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ว่าที่ผมแก้ผมจะออกเกมทุกอย่างหมดเลย อาจจะรีเครื่องก็ได้ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าโปรแกรมอะไรก็ตามที่เราจะเปิดอะให้เข้าตัวเกม Albion ก่อนเลย เท่าที่ผมแก้แล้วผมหายนะ ก็คือเข้าเกม Albion ก่อน ก็เข้าได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร แล้วค่อยไปเข้าแอปอื่นๆ แบบเปิดเพลงฟังเปิดอะไรก็ตามอะครับที่ที่เราจะเปิดไปเปิดทีหลัง บางทีไอตัว anti cheat อะมันอาจจะสงสัยโปรแกรมอื่นๆ ที่ว่ามันเป็นโปรแกรมน่าสงสัยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในเนี้ย มันก็ขึ้นว่าไอตัวโปรแกรม anti cheat เนี่ยมันมีปัญหา บางคนก็อาจจะมีแบบวิธีการที่ลึกลงไปอันนั้นก็อันนั้นก็คือแบบแนะนำผมได้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอ่าพอมันเจอปัญหาเงี้ยให้ทำยังไง นอกจากแบบปิดทุกอย่างรีเครื่องแล้วก็เริ่มจากการเข้า Albion ก่อนอันแรก ต่อไปใครที่เข้าเกมมาแล้วขึ้นแบบนี้หมายความว่า ไอ ดี ของคุณโดนแบนนะอืมมันจะบอกแจ้งเลยว่า ไอ ดี ของคุณโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ คือเราสามารถอุทธรณ์ได้นะ ทักไปที่ support ของ Albion นะฮะ ส่งเมลไปแล้วบอกว่าเออทำไมถึงโดนแบน ถ้าเรามีหลักฐานมีอะไรที่สามารถแบบแย้งเขาได้ว่าเราอ่ะไม่ได้ทำผิดกฎที่เขาแจ้งมาในหน้านี้คือเขาระบุมาว่า third party current นะคือเหมือนกับว่าเราเทรดเงินกับบุคคลที่สามมันก็เลยแบนสองร้อยปีส่วนใหญ่แล้วเคสอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้โดนแบนแค่คนเดียว ใครก็ตามที่เราเทรดด้วยแล้วมันน่าสงสัยอ่ะ มันก็จะตามแบนแบบขยายผลนะฮะ ดังนั้นอ่ะถ้าใครขึ้นอย่างเงี้ยก็มีทางเลือกแค่สองอย่าง ก็คือ <laughs> ไม่เล่นต่อแล้วกับสองให้ลองส่งเมลไปที่ support นะครับ ลองอุทธรณ์ดูว่าเราไม่ได้ผิดกฎข้อนั้นข้อนี้นะ เพราะอะไรเพราะอะไรเราเอาหลักฐานให้เขาเออถ้าเรามีจริงๆนะ แต่ว่าถ้าถ้าเขากล้าแบนอ่ะส่วนใหญ่แล้วนะหลักฐานเขาแน่นมาก log เขาแน่นมากว่าเราเทรดกับคนนี้กี่ M เวลานี้แล้วซึ่งแบบเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลย ไม่ได้เป็น friend กันในเกมด้วยซ้ำไป ไม่ได้ add เพื่อนกันด้วย ไม่ได้อยู่กิลด์เดียวกัน พอทุกๆอย่างมาประกอบกันอะแล้วมันเข้าข่าย third party เนี่ย คือเขาก็แบนแบนเลยอืมมันจะเป็น wave wave เข้ามาครับ ดังนั้นอะก็ถ้าใครโดนแบบเนี้ยก็ทำใจให้เลยว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น ไอ ดี นี่ละโอเคครับผม เท่าที่ผมรวบรวมมาก็จะมีประมาณนี้ ผมอาจจะตกหล่นปัญหาในการเข้าเกมไม่ได้อื่นๆที่แบบผม research มาผมหาได้ประมาณนี้นะ เออถ้ามันมีปัญหาไหนเพิ่มเติมที่แบบว่าผมตกไปอ่ะก็พิมพ์บอกได้ส่งรูปมาให้ผมก็ได้ แล้วผมจะไปหาข้อมูลให้ว่าเออไอแบบเนี้ยมันเป็นการเข้าเกมไม่ได้มาจากสาเหตุอะไร เราจะได้ไปแก้กันที่ต้นเหตุ หรือว่าเราจะได้รู้ว่าเอออันนี้มันแก้ได้ไม่ได้ บางทีถ้ามันแก้ไม่ได้โอเค เราจะได้พับจอไปทำอย่างอื่นดู Netflix ดูหนังฟังเพลงอะไรว่าไปใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าผู้เล่นเก่า ผมว่าน่าจะมีแบบความรู้แหละว่าเออเวลาเจอหน้าอย่างเงี้ยมันหมายถึงอะไรต้องทำอะไรที่ผมทำคลิปเนี่ยก็เพราะว่าคนใหม่ๆมักจะมาถามคำถามเดิมๆว่าเออเนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะแล้วมันก็เป็นเคสเดิมๆเออผมก็เลยว่าทำคลิปรวมมาเลยว่าปัญหาเนี่ยที่มันเข้าเกมไม่ได้เนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรบางอย่างผมพูดผิดพูดอะไรเงี้ยก็แนะนำได้คนที่มาดูคลิปแล้วมาอ่านคอมเมนต์จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันหมายถึงอย่างนี้นะจริงๆแล้วอ่ะผมจะได้รู้ด้วยได้อัปเดตไปในตัวโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเท่านี้ถ้ามันมีเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปใหม่เพิ่มหรือว่าอาจจะพิมพ์ในคอมเมนต์หรือว่าในคำอธิบายคลิปเอานะฮะงั้นก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ